รู้จักลำยองป่ะ
มึงด่ากูเป็นคนนี้มึงด่ากูเป็นคนนี้มึงด่ากูทำไมอย่าด่ากู อย่าด่ากู อย่าด่า อย่าด่ากู
ผู้หญิงที่ชอบกินเหล้าแล้วก็เมาผู้หญิงที่สวย SEXY หุ่นดี หน้าตาดี เคยกินเหล้าเมาไหม
อืมไม่ค่อยอะค่ะ
แล้วเวลาเมาเป็นยังไงอ่ะ
ก็ คุยสนุก ไม่มีอะไรมาก
ไหวไหม
ไหวมั้ง
มีเวลา1 ชั่วโมง กินให้หมด
นะ
มีมิกเซอร์แล้วก็เหล้า2แบน
อ่าแล้วพี่ไม่กินเหรอ
วันนี้มากับพี่ น้อง น้ำส้มแก้ว
เอ้า
ธรรมดาเราจะชนแก้วกัน
โอเค
ถ้าพร้อมแล้ว เออ ผสมอะไรครับ
เสียง น้ำเปล่าค่ะ
ชน
เออ
จับเวลา
อืม
มา เคยถามตัวเองบ้างไหมว่ากินเหล้าบ้างไหม นี่เป็นคนไม่กินเหล้า
อ๋อเหรอ
เปิดเดียวหนึ่งสองสาม
เดี๋ยว อาหารยังไม่หมด
อ๋อหายไปหมด ครึ่งนี้ไหมแก้วใหญ่กว่า
พี่รีบพี่ก็หมดแก้ว
เนี่ยพี่หมดมาข้อหนึ่งแล้ว นี่เดี๋ยวมันจะไม่ทันการไง นี่20 นาทีผ่านไปแล้ว ใช่ โอเคไหม พี่ไม่เอาเปรียบน้อง จัดไป นี่
หนูอยากจะรู้จริงๆเลย ว่าใครอ่ะมันจะเมากว่ากัน
มา
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
อะไร
วันนี้กูต้องเอาให้เมา
ใจเย็นใจเย็น
ใส่น้ำใส่น้ำใส่น้ำ
แป๊บซี่ด้วยโอ้โห
เอาสิ
ชนชนชน
พี่ช่วยหนูกินได้แต่หมดได้ไหมตรงนี้หมดเลย ต้องกินหน่อย เพราะไม่อย่างนี้มันกลายเป็นพี่กินโหดกว่าหนูไง
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวหนูอ้วก
ไปรูปหลังให้ นะ เราผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับ เราแบนแรก ใครมันคิดรายการนี้วะ
เออว่ะ
ชน
หลายกินน้ำส้มดีนะ กินเลย
ทำไม เราอย่า
พี่บาสทำไมพี่บาสหน้าแดง
ไปแอบปิดปากแอบปิดปาก
เดี๋ยว
เอาน้ำแข็ง ป้อนใส่ปากเราไหมโดยใช้ปาก
ยังอ่ะ
อ๋อยัง เราอยากรู้ดีกรีการเมาไง นี่คือการดวลเหล้าเฉยๆไม่ได้การที่จะมาแฉเขาเวลากินเหล้า มา
หาย ไม่มีน้ำแข็ง
โอเค
น้ำแข็งมีอยู่ก้อนเดียวเนี่ย
นั่นไง
เดี๋ยวเขี่ยให้ดู
โอ้ย เมื่อกี้เข้าห้องน้ำมาด้วยเนี่ย ดูคนเราดิ
น้ำแข็ง
อะไรเพื่อกอล์ฟพี่กินได้พี่กินได้อะเอางี้
น้ำแข็งน้อยๆอ่ะเดี๋ยวจะ อยู่แค่นี้
นี่ร้อนเงินมากเลยใช่ไหมเนี่ยไอ้ที่ทำรายการนี้คือร้อนเงินมากเลยใช่ไหมหมดเลย พี่ไม่พูดเล่นหมดเลย หมดของหนูนะแต่ว่าครึ่งแก้วพี่เพราะมันใหญ่ เหล้าตอนนี้เหลือประมาณ ไม่ถึง 20% 1 2 3มา
What
โอเคหมดแล้ว
แก้วสุดท้ายอ่ะพี่โฟกัสเลย
เฮ้ยหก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  หก ใหญ่หกใหญ่หก
โฟกัสเลย
โฟกัสเลยโฟกัส โอเค
แก้วสุดท้าย
อยู่นิ่งๆอ่ะโฟกัสไม่ได้
แก้วสุดท้ายแก้วสุดท้าย
ดูหน้าพี่บาสด้วย
ยิงตลอดอยู่แล้ว ห้ามเททิ้งนะ ขอวิ่งไปฉี่แป๊บนึงได้ไหม ฝากน้องกอล์ฟไปก่อนนะช่วงนี้ถ่ายน้องกอล์ฟไปก่อน
อ่า พี่บาสไปเที่ยว แป๊บหนึ่ง เมา
ไม่มีแล้วเหลือโซดาอยู่ขวดเดียวค่ะหนู
เอาเหรอ
เหลือโซดาแค่นี้
ได้ได้ได้
ซื่อสัตย์นะฮะเหล้ายังเหมือนเท่าเดิม น้ำคือมีอยู่ในนี้ พิธีกรก็สติถามว่าสติมีไหม 20% ครับ อ้าว ตายแล้วได้ไหม
มา
เอาน้ำไหมเอาน้ำไหม
แป๊บนึง น้ำไหมเดี๋ยวนะ
เอาน้ำมาขวดปะ เอาน้ำขวดเปล่าขวด
ไหวไหมไม่ไหวก็พอละ
พอพอ
เบรกไหม ก็ เนี่ยฮะ สิ่งที่เราต้องการตามหาครับเราอยากรู้ว่าคนเมาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่มาสนับสนุนให้คนกินเหล้ากันหรือว่าให้คนมาเมากัน แต่เราอยากจะบอกว่าการกินเหล้าเป็นสิ่งไม่ดี
ขอน้ำเปล่าแก้ว
ได้ครับอะไรครับ
หนูอยากจะรู้จริงๆเลย ว่าใครอ่ะมันจะเมากว่ากัน
ไปรูปหลังให้